สวัสดีครับ วันนี้พบเกม OnePieceTreasureCruise กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับ เราจะมาเปิดของรางวัลของ Treasure Map กัน ซึ่งตอนนี้ก็ได้แจกให้กับทุกคนในเซิร์ฟแล้วนะ ใครที่ลง Treasure Map มา ซึ่งคนที่อยู่อันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 4,000 ของทุกทะเลอ่ะก็จะได้รับประมาณพวก ของรางวัลต่างๆนานา แล้วก็ของรางวัลที่สำคัญก็คือตั๋วครับ ตั๋วสีแดงของตัวละคร 6 ดาว หรือตัวละคร Legendary นั่นเองก็อย่าลืมไปเปิดกันล่ะซึ่งเป็นของรางวัลที่โคตรจะดีเลย ใครเปิดได้ตัวอะไรกันมาก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัวให้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นจะไปเปิดตัวก็มาดูกิจกรรมก่อน ซึ่งมีวันนี้กิจกรรมวันนี้ เป็นกิจกรรมที่ผมต้องเตือนความจำกันหน่อย ซึ่งผมก็บอกไปในคลิปของ อีเวนต์สิ้นเดือนไปแล้ว แต่อันนี้คือต้องเตือนความจำหน่อยเพราะมันสำคัญมากๆเลย อีเวนต์นี้ อันนี้ครับอีเวนต์ของรออันนี้เลย ซึ่งอีเวนต์นี้คือเพิ่มอัตราการสำเร็จของการอัพท่าไม้ตายนะ คูณ 2 กันไปเลย ซึ่งช่วงนี้วันนี้ถึงวันที่ 25 นะครับ ใครจะอัพท่าไม้ตายรีบอัพเลยนะ มันอัตราความสำเร็จคูณ 2 นะ ก็ รีบๆอัพไปเลยช่วงนี้ แล้วก็มีอีเวนต์ของด่านของคิดเอมอนมา ซึ่งด่านของคิดเอมอนเนี่ยตัวละครมันค่อนข้างดีนะ ซึ่งมันเหมาะแก่การลง ranking แบบยากมากๆเลยนะไอ้เจ้าคิดเอมอนเนี่ย ซึ่งมาได้เหมาะเจาะมากๆนะสำหรับคนที่กำลังขาดตัวละคร ซึ่งก็ แล้วก็มีอีเวนต์ของไอ้เจ้าลูฟี่อ้วนครับลูฟี่ร่างอ้วนก็มันก็ไม่ยากเย็นนะ ด่านยากสุดทำไมมันไม่มีเลเวลบอก แต่มันง่ายมากเลยไอ้ด่านของลูฟี่อ้วนเนี่ยก็ไปลงกัน ดูแล้วกันค่อนข้างง่ายนะด่านลูฟี่อ้วน แล้วก็นี่ครับด่านของคิดเอมอนจะมี4ด่าน4ด่านนะ ซึ่งด่านแรกครับแบบง่ายสุด คือเลเวล160นะ แล้วก็ด่านที่3 4 2 3 4เนี่ยมันคือ rank level เท่ากันหมดเลยนะ เริ่มจากอันแรกครับเลเวล140 อันที่2ก็140 อันที่3ก็140 ซึ่ง3ด่านนี้มันแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงที่จำกัดตัวละครในการลงครับ อันแรกครับจำกัดให้ลงได้แค่สาย Striker หรือสายลูกศรครับ อันที่2ครับจำกัดลงได้แค่สาย Power Home ครับหรือสายกล้าม อันที่3ครับจำกัดลงได้แค่สาย Free Spirit ครับหรือสายธงนั่นเอง ซึ่งคีเอมอนตัวนี้มันถ้าลงแบบ R3 ด่านท้ายเดี๋ยวมันจะการันตีในการ drop ของคีเอมอนนะ ส่วนคีเอมอนตัวนี้ผมว่ามันเหมาะแก่การลง ranking มากๆเลย เรามาดู skill มัน ซึ่งผมก็ยังอัพไม่เต็มหรอก แต่ skill มันดีนะ skill มันคือลดเวลา cooldown ของ skill ของสาย ดาบกับสายธงครับลดเวลา cooldown เลยนะของสายดาบกับสายธงเลย1 turn ซึ่งมันเหมาะแก่การจะเอาไปลงด่าน ranking เพื่อจะลดเวลา cooldown ของเพื่อนร่วมทีมมากๆเลยแล้ว พอลดเวลา cooldown ครับ แล้วจะเปลี่ยนสล็อตนะ เป็นสล็อตตรงกับสี ซึ่งมันดีสัจจัดเลยนะ ทั้งลดเวลา cooldown ทั้งเปลี่ยนสล็อตครับ ถ้าคุณกำลังขาดตัวละครที่ลดเวลา cooldown ถ้าคุณกำลังขาดตัวละครที่เปลี่ยนสล็อตคีเอมอนครับ เป็นผลที่ คุณต้องมีเลย เพราะมัน คือมันเหมาะสมเลยอะทั้งลดเวลา cooldown ทั้งเปลี่ยนสล็อตมันเหมาะสมสุดๆเลย ถ้าคุณขาดแคลนครับ ไป drop คีย์บอยมาใช้ซะ โอเค ต่อไปคือมาเปิดของรางวัลการเจ้าตั๋วแดงตั๋วต่างๆนานาของ TreasureMap กัน ซึ่งผมมีตั๋วอยู่ทั้งหมด 4 ใบนะ เป็นตั๋วทอง 2 ใบ เป็นตั๋วแดง 2 ใบ ซึ่งก็จะมาเริ่มตั๋วทองก่อนเลย ซึ่งก็มีกองเชียร์กองแช่งค่อนข้างเยอะนะ ยิ่งคนแช่งเนี่ยโคตรจะเยอะเลย <laughs> แช่งกันซะผมไม่กล้าเปิดเลย ผมเห็นหลายคนนะ เปิดได้ตัวโคตรจะดีเลย และไอ้ตั๋วทองเนี่ยมันมีโอกาสออกตั๋วแดงด้วยนะครับตัวแรกก็ซ้ำไปเลย ซึ่ง มีน้องคนหนึ่งเขาเปิดตั๋วแดงครับ อยู่ในกลุ่ม เปิดได้เจ้าหนวดขาวกับมาโก้ครับ ซึ่งโอ้โหผมนี่ ตกใจเลย ไอ้เจ้าสองไอ้มาโก้กับหนวดขาวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่โคตรจะเทพเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเปิดตั๋วแดงฟรีๆเนี่ยถ้าเปิดได้มันมา ถ้าใครเปิดได้ตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ ผมอยากรู้ว่า rate ของตั๋วแดงเนี่ยส่วนมากจะได้ตัวอะไรกันมั่ง โอเคครับ ตั๋วทอง2ใบก็เปิดไปแล้วมา ต่อมาเริ่มตั๋วจริงนะครับ ตัวแดงตั๋วตัวละคร6ดาว legendary ครับ2ใบ เริ่มตัวแรกกัน ตัวแรก ครับมาเริ่มกันเลย ซึ่งผมอยากได้โคโลซอนมากเลย พูดมาหลายคลิปและไอ้เจ้าเนี่ยน้องของโดฟามิงโก้เนี่ยไม่เคยจะได้เขาเลย โอ้ย ลูฟี่กังฟูครับ ก็ลูฟี่กังฟูผมมีลูฟี่กังฟูเนี่ยบอกให้เป็นตัวที่ผมได้โคตรจะเยอะนะ ประมาณ5ตัวแล้วมั้งไอ้เจ้าลูฟี่กังฟูเนี่ยได้มาอย่างเยอะเลย ตอนแรกที่มันออกมาใหม่ๆเนี่ยตอนแรกที่มันออกมาวันแรกเลยขอเมาส์หน่อย ออกมาวันแรกเลย ผมเปิดกาชาผมก็ได้มันเลย ตอนแรกก็ดีใจว่าเป็นตัวใหม่พอจากนั้นเป็นต้นมา มันก็ออกมารัวๆเลย <laughs> ผมแล้วโคตรจะเซ็งเลยกับไอ้ลูฟี่กังฟูมันก็เก่งนะมันใช้ได้เลยนะ skill มันเนี่ยถือว่าใช้ได้เก่งเลยล่ะ ครับมาตัวแดงใบสุดท้ายละ ขอไม่ซ้ำหน่อย ขอไม่ซ้ำให้มันดูตื่นเต้นเร้าใจขอไม่ซ้ำครับมา ชาร์จชาร์จชาร์จนะชาร์จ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  โอ้ โหโวอาครับ แฮนค็อกล่างนี้ถือว่าดีนะเป็นผู้นำของสายปืนครับซึ่งตัวนี้น้องเขาทักมาเมื่อเช้าเพิ่งได้ตัวนี้มาเลยผมได้เหมือนของน้องเขาเลยซึ่งมันดีนะมันไม่ได้กากดีอะไรเลยมันเป็นผู้นำของสายปืนที่ค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าเป็นผู้นำของสายปืนแบบเพียวๆถ้าไม่เทียบกับไอ้เจ้ารุจิ6ดาวบวกเนี่ยผมว่ามันดีสุดแล้วนะแบบสายปืนเพียวๆนะก็ดีผมยังไม่มีถือว่าก็คุ้มอยู่ครับการเปิดกาชาครั้งนี้ไม่ ได้เกลือสักทีเดียวอย่างน้อยก็มีโบอาที่ ไม่ซ้ำมาตัวหนึ่งส่วนไอ้เจ้าลูฟี่ก็คงจะเอาไป ขายทิ้งขายกินนั่นแหละโอเคก็มีโบอาหนึ่งตัว โอเคครับใครเปิดตั๋วแดงได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลิงก์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ